สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ ยี่สิบสี่ ฝากกด ซับสไครบ์ ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย สุดยอดไปเลยเขาอายุแค่สิบปี แต่ก็สามารถไปถึงลำดับที่หนึ่งได้แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ความรู้สึกกดดันเมื่อครู่เหมือนกับเขาสัมผัสมาก่อน เหมือนกับข้าเคยสัมผัสมาก่อน เหลือเชื่อพลังของเขาช่างน่ากลัวจริงๆ อู่ตี้ถูกนับ ถูกนับว่าเป็นจักรพรรดิแห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้ เหมือนกับว่าสวรรค์ได้ลิขิตชีวิตเขาให้กลายเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง ลำพังแค่ชื่อของเขาก็ไม่มีใครคิดจะเอาอย่างแล้วล่ะ อู่ตี้แปลว่าจักรพรรดิแห่งยุทธจักร ฟึง ดูพลังนั่นสิ มหาศาลจริงๆ กันหลิงอันดับที่ เก้าสิบแปด กำลังถูกแทนด้วยชื่อขององค์หญิงกันเหยาแล้ว ลำดับที่แปดสิบเก้า กันเหยา โอ้เก่งมากนะครับ ผู้หญิงคนนี้ พระเอกตกใจเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเธอน่าจะลบชื่อนั้นออกไปเฉยๆ ดูเหมือนว่านางจะซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ พวกจอมยุทธหลายคนมักจะซ่อนพลังเอาไว้เพื่อป้องกันการตามล่า นั่นมันอะไรกัน ศิลาเทพยุทธกำลังมอบสมบัติล้ำค่าให้กับเธอ แสดงว่าพลังที่แท้จริงขององค์หญิง ต้องไม่ใช่อันดับที่ แปดสิบเก้า แน่ๆ นี่มันสุดยอดมากๆ ที่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้ง ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่อู่ตี้มาทดสอบพลังที่ศิลาเทพยุทธ ไม่มีใครรู้ว่าเธอได้รับอะไรมา น่าเหลือเชื่อจริงๆ บางคนที่ติดอันดับหนึ่งในสามสิบ ยังไม่เคยได้รับสมบัติจากศิลาเทพยุทธ มีการกล่าวไว้ว่าสมบัติจากศิลาเทพยุทธคือสมบัติโบราณซึ่งล้ำค่ามากๆ สมบัติล้ำค่าพวกนี้มาจากไหนกันล่ะ หรือว่ามันอยู่ข้างในศิลากัน ถ้าเป็นเช่นนั้น คนที่แข็งแกร่งมาทำลายศิลานี้ซะ ก็สามารถเอาของไปได้หมดละสิ <laughs> อาจารย์งงเลยนะครับ พระเอกพูด ตอนนี้ข้าสามารถเข้าไปหอคอยศักดิ์สิทธิ์ได้หรือเปล่า โลกนี้ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เจ้ายังไม่รู้อีกมากมาย การที่จะเข้าไปที่หอคอยศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าจะต้องมีตราแสดงฐานะเสียก่อน นี่คือตราแสดงฐานะ ของสถาบันชิงเฉินของข้า ข้าให้เจ้ายืมก่อนแล้วกัน การเข้าหอคอยศักดิ์สิทธิ์จำเป็นต้องมีตราแสดงฐานะด้วยสินะ จึงจะสามารถเข้าไปได้ อาจารย์ข้าขอบคุณมาก จำไว้ละว่าอย่าทำอะไรเกินตัวเพราะข้างในนั้นไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าได้ มันจะเป็นประตูเวทนะครับ อาจารย์ไม่มีอะไรผ่านไปง่ายๆหรอก ถ้าจำเป็นต้องสู้ข้าก็จะสู้ ตึกตึกตึกพระเอกเดินไปแล้วครับ ข้าจะระวังตัว ย่างเท้าเข้ามาแล้วนะครับ ฝึบ หลุดมาในอีกที่หนึ่งครับ สุดยอดที่นี่มันใหญ่มาก ความกดดันมันแตกต่างจากข้างนอกอย่างสิ้นเชิง ความกว้างของที่นี่มันสุดยอดลูกหูลูกตาจริงๆ โอ้ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหอคอยสินะ เป็นสถานที่ที่ดีมากๆ มันทำให้ร่างกายของข้าตื่นเต้นยิ่งนัก ข้ากำลังหาวิธีเพิ่มพลังปราณอยู่เลย หอคอยศักดิ์สิทธิ์นี้ ประจวบเหมาะจริงๆที่จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ความกดดันจากชั้นพวกนี้ยังต่ำเกินไป มันยังไม่พอสำหรับข้า ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า พระเอกเริ่มโดนกดด้วยแรงกดดันแล้วนะครับ พอถึงขั้นที่ห้า แรงกดดันนี้มันอะไรกัน ข้ารู้สึกเหมือนถูกทับด้วยภูเขาทั้งลูกเลยล่ะ มันสามารถเพิ่มพลังปราณให้ข้าได้อย่างดีเลยล่ะ กลายเป็นปีศาจแล้วนะครับพระเอก <laughs> เยี่ยมสุดๆ ก็จบตอนที่ ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ตอนที่ยี่สิบห้าไหมวะ โอ้ ตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมลืม ผมจำผิดตอนไป แล้วก็ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ